สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ ในงานปริวาสกรรม ที่วัดบ้านหนองกี่นะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับมาถึงนะครับเราก็ต้องนำภัตตาหารนะครับ เอาไปใส่รวมไว้ที่โรงครัวก่อน นะครับส่วนข้าวสุก เราก็รอใส่บาตรอีกที่หนึ่งนะครับช่วง พระสงฆ์นะครับ เดินบิณฑบาต นะครับเดินบิณฑบาตข้าวสุก การเข้าปริวาสก็เข้ามาหลายวัน นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับก็เลยมา ทำบุญตักบาตรนะครับรวมถวายภัตตาหาร นะครับแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับตลอดจนผู้ที่ ปฏิบัติตนรักษาศีลนะครับในงานปริวาสกรรม นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องครับติดตามชมนะครับตอนต่อไป
จะปรารถนาเป็นคู่สามีภรรยากันในชาติต่อไปก็ยังได้เลยแม้แต่พระเวสสันดรชาดกกับพระนางมัทรีก็มีศรัทธามีความรักกันกันเพราะฉะนั้นการทำบุญนี้ความทานเราจะอธิษฐานให้สมปรารถนา เพราะฉะนั้นเรื่องอธิษฐานมันก็มีมาแล้วตั้งแต่พุทธกาลไม่ใช่ปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นการทำบุญสั่งกุศลอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณโยมจงปลาบปลื้มในกองบุญการทำบุญสั่งกุศลเนื่องจากว่าทำบุญแล้วมันเกิดชื่นดีชื่นใจความสบายดีสบายใจนั่นแหละบุญบุญบุญมันเกิดแล้วบุญเกิดกับตัวเราเพราะฉะนั้นคุณญาติคุณโยมก็ได้กองอุปถัมภ์เหมือนกับคุณน้องลูกหลานหลานนี่แหละพยานกราบพยานว่าคนเฒ่าคนแก่แล้วเราจะมีอายุยืนมีอายุยืนแล้วก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมารู้จักทำบุญให้ทานเพราะฉะนั้นมากับพ่อกับแม่ในช่วงนี้เขาคงจะปิดโรงเรียนเนาะต้องอนุโมทนาบุญกับ
เห็นอยู่เนี่ยยาวเนี่ย
คุณโยมเจ้าภาพอีกสักหนึ่งรอบนะโยมนะ คุณโยมสุพรรณสา เพชรประกอบอีกสามร้อยบาทและก็มี คุณ ดวงแล้วก็มีคุณยุพินเพชรประกอบอีกหนึ่งร้อยบาทและก็มีโยม คุณโยมทศพลเพชรประกอบอีกหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็โมทนาบุญกับเจ้าภาพร่วม ในวันที่สิบวันนี้ก็ขอให้ โยมเจ้าภาพที่เหลือที่เสียงานไปแล้วมีแต่ความสุขความเจริญและประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ให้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 สมประสงค์ ให้ได้ ถ้าเป็นข้าราชการก็ให้เลื่อนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายค้าขายไหนดีก็ทุนก็อย่าหมดกำไรก็อย่าหายให้จะร่ำจะรวยจะมีโชคให้มีความสุขความเจริญนั่นแหละโชคดี ให้มั่งมีมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป ในพวกคูณว่านั่นเลย ให้โชคดีให้ปลอดภัยมีเงินใช้จะละขาดมือจะได้หลังเลย ในพวกคูณว่านั่นเลย เพราะฉะนั้นเราก็ทำดีกันนี่แหละเออแล้วก็มีการแจกแจงแบ่งแยกไปมาทำบุญบ้างเก็บไว้บ้างพร้อมบ้างส่งเสียลูกเต้าเราเรียนเออเราไม่ประมาทในบุญในกุศลเพราะฉะนั้นก็ตั้งจิตตั้งใจนะเวลาเราทำบุญพระพุทธเจ้าท่านเดินสำรวมท่านเดินเดินสำรวมเดินสำรวมทำใจ จิตใจผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานและแจ่มใสเห็นญาติโยมมาร่วมทำบุญกันอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ มีความเบิกบานความเบิกบานมีกำลังใจที่จะอยู่ อยู่ดำรงพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์หรือว่าหลวงพี่หลวงพ่อก็นิมนต์อยู่นานๆเป็นเนื้อนาบุญให้ญาติโยมได้หลายปีแล้วก็ลูกหลานเราเรียนกันเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าเรานั้น ใครทำทุกครั้งวิปัสสนาทุกครั้งท่านสอนทุกครั้งของท่านท่านมาทำผิดทุกอย่างนั่นแหละเออมันก็อย่างผิดอีกสิบอย่างที่เขาที่เขาบัญญัติเอาไว้ในพระไตรปิฎกก็คือนี่แหละ อยู่พุทธาวิธีอยู่ปัญญากรรมก็คือชำระศีลให้หมดจดให้สะอาดเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เนาะว่าเราจะต้องอาบัติสามข้อนี้ แต่ว่าบางรูปบางองค์ท่านก็ไม่ได้ต้องหรอกแต่ว่ามันในอดีตชาติอดีตชาติอาจจะเคยต้องมาแล้วแต่ว่าเราก็ไม่สามารถรู้ได้บางทีไปประกอบสัมมาอาชีพมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมีแต่ ดวงก็ตกลงตกลงทำอะไรก็ไม่เจริญแม้จะเป็นข้าราชการก็ปลดยศปลดยศยศยศตำแหน่งบางทีก็ถูก ภัยพิบัติต่างๆจากเขาอิจฉาริษยาคนให้ร้ายบ้างอะไรบ้างกระทบกระทั่งเข้ามามันจะติดสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่อดีตชาตินั้นเราท่านทั้งหลายที่ที่มาเรียนพบกันเราอาจจะเคยเป็น แห้งโอ่งน้ำแห้งขอดไปอย่างนี้ก็มีอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธาของใครของมัน ใครทำบุญก็ได้บุญนั้นแหละเออเขาถึงพูดกันไว้อีกว่า บุญมูนี้บ่มีผู้ใดไปปันแจกมันก็ไปแจกแจกได้ที่กันในทางการ บุญแจกบุญปันก็ได้เหมือนกันนะสมมติมีสักร้อยส่วนเราได้เวลานี้สักร้อยส่วนสักสักสิบกับสิบกับสักสิบกับนี้เราจะได้แสดงก็ให้ปู่ย่าตายายเราสัก หนึ่งหนึ่งกับก็ได้นะโยมนะอย่างเช่นบุญอุทิศที่บุญอุทิศในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรวจถึงตรวจส่งบุญกุศลนั่นแหละไปให้วิญญาณที่ตกทุกข์ยากยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเกิด เป็นสัมภเวสีอะไรเหล่านี้หรือว่าเป็นเปรตญาติโยมเปรตนั้นที่ถูกท่านร้องไห้
ปานิปุเรนติสาครังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหั ขิปเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา